อัปเดตสถานการณ์ครับตอนนี้ทะเลาะกันในเกมครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาเลยวะ ด่าพ่อเง อะไร อะไร
ตอนตอนนี้เราทะเลาะเด็กสิบแปดอะไรวะแปดขวบใช่ไหมเขาเด็กแปดแปดขวบเดี๋ยวแปดขวด
ไม่ได้ยิน
เอาของเอาของเลยนะเอาของ
ที่จะบอก
เยสเยสเยสโชว์สเต็ปโชว์สเต็ป เหี้ยอะไรของมันวะ พันเดียวกันมันเดียวกัน ไงเนี่ยจบจบนี้หนึ่งหนึ่งไว้เนี่ย แล้วถ้าแล้วแล้วถ้าไม่เล่นนะ ถ้าไม่เอ่อถ้าไม่เล่นนี่พ่อเลยว่านอนตายเลยนะ
เออมึงไม่ต้องเล่นหรอกเล่นหรอกไม่ตาย ตำบลตำบลเร็วเร็ว เร็วเร็ว
มึงมันพูดมันพูดภาษาอะไรของมันวะเหี้ย แดมตาย เหี้ยเนี่ยหูดูดิ วู้ทีมแม่งไม่ไหวเลยว่ะ เฮียนั้นก็โดนฆ่า <laughs> โดนคองฆ่าไอ้สัส มึงทำไปได้ยังไงมึงโดนคองฆ่า
โอ้โห
เอออัดคลิปอยู่
กูรู้เรื่องด้วยแหละ
ไม่มึงพูดภาษาอะไรกันนะฮะ มึงจะอะไรมึงจะเอาอะไรในกระสอบอะไรของมึงเนี่ยฮะ เอา
อยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้ อยู่ตรงไม้ อยู่ตรงไม้
<laughs> มันบอกมันบอกหยุดหยุดทำไมมันบอกหยุดทำไม หยุดทำไม
ถั่วไหมมีถั่วปะมีถั่วปะ
รู้จักถั่วป่ะ
มีถั่วปะ
บ่อน้ำเหรอ
งอไหมงอไหม งอไหม
รู้จักถั่วป่ะหำ โอ้ยเยอะป่ะ แม่งแบบเดฟเดฟกันบรรลัยเลยอะ
ยังก่อนยังก่อน
อีเหลวมันนอนนี่ก็ตั้งนานของได้แค่นั้นอะ
ยังก่อน
ไอไอไอแบงค์แบงค์เอาเอาพีตีแบงค์
ใครจะยิงกัน
เฮ้ยมันหนีกูได้ว่ะ
ยังยังก่อนยังก่อนยังก่อน
ยังเกาะ
ยังก่อน
เฮ้ยเอาของผิด ลิงกูตัวไหนเนี่ย ลิงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เออลิง
ใครเกาะ ใครเกาะ ไปเกาะ
ลิงเราตรงไหน
ให้ มึงไม่เอาไว้สัส มึงไม่ มึงไม่เอาอะ ไอ้แบงค์ แบงค์ มึงดูของดิ ให้เมื่อกี้ป่ะให้เมื่อกี้บอก
ยังก่อน
เมื่อไหร่จะเอ็นกันเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยจิบผ่านแล้วจิบผ่านแล้วไม่ได้แล้ว
มาแล้ว มาแล้ว แวเดนมาแล้วเจ้าแวเดน เจ้าแวเดนมาแล้ว
มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก มันมันสู้กูไม่ได้หรอกไอเนี่ยเชื่อกูดิ
มาเลย
กูปีนี่
รอบบินขึ้นมาหมด
ครับครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดการบวกกันครับบวกกันเกิดขึ้นครับ เราต้องวิ่งครับรีบวิ่งครับเราต้องวิ่งมาป้ามัน
ไปดิไปข้างบนข้างบนไป
เกิดกูเกิดนะ
โอ้โหมึงกลัว
เรารีบเอารีบเอาป้อมกันครับ ตอนนี้เล่นกันจะหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วครับผม <laughs> เล่นกันจะหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้ว
ป้อมเอาป้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบก่อนหยิบก่อน เดี๋ยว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  <laughs> วิ่งเหมือนไม่กลัวพ่อแม่งเลยเฮ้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 ย เออหลอยหลอยหลอย
ป้อมล่างแตกแล้วมึงมาดึงเลยนะ พี่มาดู ป้อมล่างแตกนะมึงไปกันป้อมล่างเร็ว
<laughs>
เอาป้อมล่างไม่ไม่กันป้อมแตกนะมึงบอกแล้วนะ เตือนแล้วนะ
มาดิแต่ยอมตายมาดิ
ไปมาสามทางแล้ว
เมื่อไหร่จะเล่นเสร็จเนี่ยถามจริงๆเหอะ
ฮะ
ชั่วโมงแล้ว
มันมันยากมากเลยเว้ยเกมนะแฮมจริง
เออไม่ยากก็ออกมาเถอะ
อ่ะ
ไม่กูจะชนะอะไรไงพี่บอยอ่ะ
<laughs> พีเดเครียดนะพีเดอะ
รีบออกมาเร็ว เดี๋ยวมา
เห็นมาเห็นมาขอกูเนี่ยกูเนี่ยขอกูชนะเนี่ยชนะเนี่ยขอบใจขอบใจกูยัง
กูกูพ่อกูพ่อกู
บอกเลย
เออขอบใจขอบใจกูยัง
บอก
บอกบอกโป้
<laughs> ไอ้โดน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 
บอกตัวโป้ง
บอก บอก
ด่ามัน
เป็นบอก
จริงๆนะ
บอกบอก เดินเป็นบอก
ไม่เคยด่าใคร
บอก
ตัวดีเลย
มันแพ้แหละมันโดนมาแหลกสามทางแล้วอะเอาอะไรไปเหลือ
ยังไงมันก็ต้องกันบ้านก็ของคนนะ
อืม
ถ้าเกิดไม่กันบ้านยีก็ตีแตก
ถ้า ถ้าพีเดออกมาเกมเกมมันเฟลเลยอะ
เอาดีออกอ่ะ ป้อมก็แตกนะเพราะไม่มีใครกันได้อะตั้งแต่ดีอ่ะ
<laughs> โดนโดนกูยิงไปจุกเหมือนกันอะ
บ้าปะ
โดนทิ้งหลอดป้อมไปอ่ะ
บ้าปะ
ข้างบนน่ะ ไม่นะข้างบนเห็น มึงกันหัววินวอล์กยืนอยู่อย่างนั้นน่ะป้อมล่าง
ฟีฟ่าปะ
เอามึงกันป้อมล่างมึงแตกนะ
ฟีฟ่าปะ
อะไรของมึงเนี่ย
เรื่องมึงเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
กูจะเอ็นแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่กูคุยกันเนี่ยยังไม่เห็นเลย
เอาไปกูไปกล่องมาบักเดี๋ยวเอาของอ่ะบักเดี๋ยวจะเอาของเดี๋ยวกูเปิดให้
ไม่จบ
กูเกิดกับเพื่อน
ยังไม่จบ
ยังไงก็ไม่ชนะ
พูดอย่างนี้เหรอ
เออ ไม่ชนะหรอก เอาจริงเลย
ไปเลยตัวปลอมไปคนละอันเลย
ยังไงก็ไม่ชนะ
เสียงเหมือนพีเดกำลังจะฟึบฟึบอ๋อ เอ้า ยังเหลืออีกตัวยังเหลือตัวอันนี้ตัวจริงหรือตัวปลอมวะเนี่ย
เหมือนตัวจริงไหม หาบล็อกไหน ใช่ใช่ใช่เลยถ้าออก